ยังอยู่ในซีรีส์เกลือชิน Impact อยู่นะครับผมขออะไรก็ได้นะครับ3 2 1สีทองต้องมาแล้ว ข่าวพืชอีก3โลนะครับ ไม่คาดหวัง ไม่ได้อะไรเลยอะไรตัวอะไรตัวอะไร เกลือชินก็เกลือชินจริงๆ Kazuha ครับเหีย3 2 1แล้วก็เกลือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับและวันนี้
手合わせならいつでも付き合おう。
ก็กลับมาอีกครั้งกับการสุ่มกาชากันอีกแล้วนะครับ และบอกเลยว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับของตัวละครจากเมืองอินาซึมะแล้วนะครับผมก็คือ Kazuha นั่นเองวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มประมาณ22โลนะครับผมเดี๋ยวแลกให้ทุกคนดูก่อน แรกตอนนี้ผมมี17ใช่ไหมแลกแล้วนะโอเค นี่นะครับ22โลมาดูกันดีกว่าว่า22โลเนี้ยผมจะออกสีทองหรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนไปดูประวัติก่อน ประวัตินะครับผมเพิ่งได้น้องคลีไปเนาะไม่นานมากนะครับประมาณนี่10โลเอง ได้ไปแค่10 โลเองนะครับผม
手合わせならいつでも付き合おう。
แต่ก่อนอื่นเลย วันนี้นะฮะเราก็จะไปสุ่มกันแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปสถานที่สุ่มนะครับว่าสถานที่นั้นคืออะไร ผมบอกเลยนะผมทำเพื่อคอนเทนต์นี้เลยนะครับทำมาตั้งนานนะฮะเพื่อคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะอ้าวทำไมมันช้าแล้วล่ะอ๋อมืดแล้วนี่ไง ทุกคนเห็นไหม อันน่า นี่ไม่ใช่ที่บูชายันนะทุกคน <laughs> นี่คือที่สุ่มกาชาของเรานะครับ เป็นไงล่ะสวยไหมน่ะสำหรับใครที่สนใจอยากมาใช้งานก็มาใช้ได้นะ เนี่ยมีให้พร้อมนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ลานพิธีก็พร้อมแล้วกินน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ก่อน น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ไป ให้เป้ยโตแล้วกันเนาะรอบนี้เป้ยโตเป็นคนพาสุ่ม มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Kazuha ด้วยนะนายหญิงของเรานะครับผม พร้อมแล้วตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เฮ้ยตื่นเต้นจะได้หรือเปล่า ผมจะสุ่มทีละ10โลเลยละกันเนาะ เอางี้ก่อนดีกว่าผมสุ่มทีละ1ก่อนดีกว่าในช่วงแรก แล้วเดี๋ยวผมสุ่ม10โลอีกครั้งต่อไปนะครับผมมา อันนี้ก็เมื่อกี้10โลแล้วเนาะป่ะโลที่11 3 2 1สีทองจงมา ขาวพืชเลยโอเค ข้ามนะครับ ไม่ได้เลย ยังอยู่ในซีรีส์เกลือชิน Impact อยู่นะครับผม โลที่12เอาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยโลที่13ขาวพืชเลย โลที่14โอ้โหยังขาวพืชอยู่ แต่โอกาสของผมอะคือมันได้ยากมากเลยนะเพราะว่า ผมเพิ่งได้สีทองมาไงโลที่15 ข่าวพืช แล้วคือถ้าสมมติว่าได้สีทองก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะหลุด rate หรือว่าจะตรง rate เพราะผมได้ key ไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้15 roll แล้วเนาะก็สำหรับตัว4ดาวเนี่ยผมขออะไรก็ได้นะคะผมแต่เบนเน็ตก็ไม่เชิงว่าอยากได้นะเพราะเบนเน็ตผม G5 แล้วจะเป็นเลเซอร์หรือโรซาเลียก็ได้แต่ถ้าหลุดมาเป็นแบบยันเฟยก็ดีเหมือนกันเพราะผมยังไม่มีเลยนะครับต่อไป roll ที่16 3 2 1สีทองต้องมาแล้ว โอ้โหข่าวพื้นเลยอ่ะ16 roll แล้ว roll ที่17
ตัวมาได้กันดูจะมาวิ่ง
เฮ้ย โอ้สีม่วงยังไม่มาอีก
วิ่ง
roll ที่18ม่วงแล้ว อะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ้สีม่วงยังไม่มาอีกโอ้โหข่าวพื้นเลยอ่ะผมขออะไรก็ได้นะคะผม เอ้ยเลเซอร์ได้อยู่ได้อยู่โอเคต้องการอยู่ roll ที่19ไม่คาดหวังแล้วเพราะว่าไม่น่ามีสีทองมาละ
สวัสดีครับพี่น้อง
แล้วก็ roll ที่20ครับ โอเค ก็นะครับผม เกลือนะฮะเกลือชินอิมแพกอยู่เช่นเคยนะครับ20 roll แล้วนะครับผม มาทีนี้นะครับผมจะสุ่มอีก10 roll เนาะเป็น30 roll เลยนะครับโดยจะกดสุ่ม10ครั้งทีเดียวป่ะ3 2 1สีทองจงมา สีทองม่วงพรึดเลย ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนไม่คาดหวังแล้วเนี่ย เกลือชินก็เกลือชินจริงๆ กดเร็วๆเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเราได้อาวุธ ให้ตายเหอะ ได้อาวุธมาด้วยนะทุกคน ทุกคนฮะเรายังมีเศษเกลือให้แลกได้อยู่นะครับผมแลก ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอแลกอันนี้ด้วยละกัน แลก กดละไป อีก3โลนะครับ ไม่คาดหวังถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ Kazuha come here 3 2 1 let's go ลุย ไม่คาดหวังแล้ว เกลือแล้วอะทุกคน เราห่างจากการได้แบบว่าตัวสีทองจากในคลิปนานมากแล้วนะขอคลิปนี้อีกได้ไหมอะ โอ้32แล้วอะ <laughs> อ่ะสุดท้าย3 2 1แทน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 ขอคลิปนี้อีกได้ไหมอ่ะ ไม่คาดหวังแล้วถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เกลือชินก็เกลือชินจริงๆ Kazuha คำเหีย3 2 1 Kazuha ไม่มาเลย โอเคครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าอ่ะผมมีเศษเกลืออยู่อีก2เม็ดนะฮะ อันนี้ตู้ธรรมดาผมได้ไปกี่โลแล้วเนี่ย เอ้ยก็เยอะอยู่นะประมาณ57นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น58 59ปะ อ่ะเอาเลย3 2 1 let's go เกลือ แล้วก็เกลือ โอเคครับ จากคลิปนี้ก็ไม่ต่างกับคลิปก่อนๆนะฮะยังอยู่ในซีรีส์เกลือชิน Impact อยู่นะครับผม หมดแล้วนะครับผมไม่มีอะไรจะสุ่มแล้วนะหมดแล้วจริงๆนะฮะกับ Kazuha นะครับผมส่วนหลังจากนี้ถ้าผมจะสุ่มหลังไมค์หลังคลิปแล้วจะได้อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีเนาะว่าผมได้อะไรนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะกันนะครับผม <sighs> สรุปนะครับไอสถานที่ที่ผมใช้นี่มันไม่ได้ผลจริงๆหรอเนี่ยฮะ อุตส่าห์ทำมาดิบดีเลยทุกคนดูแบบตั้งใจทำมาก ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะโอ้ยตายแล้วโอเค งั้นวันนี้นะครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพร้อมกับความเกลือนี้ยังเกลือกันต่อไปครั้งหน้ารอบหน้าผมจะยังเกลืออยู่ไหมฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย